คลิปนี้จะพาวิเคราะห์ว่าทำไมนิยายละครภาพยนตร์เฟนตาซีพวกนี้จึงได้น่าสนใจ สวัสดีค่ะ เราโดนัทปริษยาหรือสั้นๆว่านัทก็ได้ ในคลิปนี้นัทจะพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์นิยายเฟนตาซีทั้งหมด 7 เรื่อง วิเคราะห์ว่ามันมีจุดเด่นอะไรทำไมทุกคนถึงได้สนใจ แน่นอนว่าเพื่อนๆได้ฟังแล้วเนี่ยจะได้รับทั้งความบันเทิงและแรงบันดาลใจ พัฒนาทักษะการคิดและวิเคราะห์ไปด้วยนะคะ รวมถึงยังเป็นการเปิดโลกทัศน์และจินตนาการอีกด้วยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะ ภาพยนตร์แฟนตาซีเรื่องแรกที่นัทจะกล่าวถึงก็คือ ภาพยนตร์แฟนตาซีเรื่องโรงเรียนมายาคุณเคล็กค่ะ โรงเรียนมายาคุณเคล็กเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนกครึ่งคนคนหนึ่งที่ได้ก่อเรื่องร้ายแรงไว้กับกองทัพมนุษย์หมาป่า เรื่องนี้เนี่ยสร้างความโกรธแค้นให้กับเหล่ามนุษย์หมาป่าเป็นอย่างมาก ตัวเขาเนี่ยได้หนีมาซ่อนตัวที่โรงเรียนมายาคุณเคล็ก และเขาเนี่ยเพื่อที่ต้องการที่จะปกป้องตัวเองและโรงเรียนจึงได้ออกตามหานักเรียน เพื่อที่จะมาฝึกพลังเวทมนต์ในโรงเรียนนี้ค่ะ โดยเด็กๆที่จะเข้ามาเรียนในโรงเรียนนี้เนี่ยก็จะมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันออกไปนะ และการตามหาเด็กๆทั้งหมดเนี่ยคุณนกก็เขาก็ทำไปเพื่อ ปกป้องโรงเรียนจากมนุษย์หมาป่านั่นเองนะนัทคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีจุดเด่นคือสานฝันเด็กๆนะ เพราะมันเป็นภาพยนตร์ที่ช่วยต่อเติมจินตนาการเด็กๆ และปลูกฝัง growth mindset ได้อย่างดีเลยแหละ โดยการสอนเนี่ยครูใหญ่ของโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะสอนให้เด็กๆทุกคนเนี่ยมีจินตนาการ และก็คิดถึงความเป็นไปได้เป็นหลัก ซึ่งเป็นการปลูกฝัง growth mindset นั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยยังนำเสนอในเรื่องของการเข้าอกเข้าใจคนอื่นด้วย มีการนำเสนอเรื่องความดีงามให้มองให้ลึกถึงจิตใจข้างในของคน เพราะคนเราอาจจะมีหลายด้านหลายมุม มีเรื่องราวหลายๆเรื่องที่ได้พบเจอมาทำให้เขากลายเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ แม้คนเราบางคนดูภายนอกที่เลวร้าย แต่เมื่อเราได้รู้ถึงอดีตของเขา เราก็จะรู้ว่าเขาตัดสินใจแบบนั้นแบบนี้ไปทำไม มาต่อกันที่เรื่องที่2 เรื่องที่2เนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่านักเรียนพลังกิฟต์ นักเรียนพลังกิฟต์เนี่ยเป็นเรื่องของแปง เด็กหนุ่มที่เรียนอยู่ห้องบ๊วยที่สุดคือห้อง8แต่เขาก็สอบติดห้องกิฟต์ซึ่งเป็นห้องที่มีแต่เด็กหัวกะทิห้อง1ห้อง2เท่านั้นที่สอบเข้าไปติดได้ แปงเนี่ยได้รู้อะไรมากมายตอนที่เขาเข้าไปเรียนที่ห้องกิฟต์เขาได้ค้นพบความลับหลายๆอย่างเกี่ยวกับความไม่เท่าเทียมกันในโรงเรียนสำหรับเรื่องนี้เนี่ยถึงแม้ตัวเรื่องจะนำเสนอในแนวของ Science Fiction นิยายวิทยาศาสตร์ แต่เมื่อเราได้ดูถึงเราได้เข้าไปดูจริงๆ เราก็จะพบว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีพลังพิเศษของเด็กแต่ละคน ก็คือเด็กแต่ละคนก็จะมีพลังพิเศษที่แตกต่างกันเด็กห้องกิฟต์นะ และถ้าใครเคยอ่านเรื่องเกี่ยวกับพลังพิเศษของแม่มดมา ก็อาจจะเชื่อมโยงกันได้ว่าพลังพิเศษพวกนี้พวกนี้มันคือพลังพิเศษต่างๆที่ความสามารถแม่มดควรจะมี และถ้าถามว่าจุดเด่นของซีรีส์เรื่องนี้คืออะไร จุดเด่นนะคิดว่ามันน่าจะเป็นการที่นำเอา คำอธิบายวิทยาศาสตร์ต่างๆ มาใช้อธิบายในเรื่องของพลังเวทที่มี ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจากข้อมูลที่เรามีคือเขาอะสามารถดึงดูดความสนใจให้กับ สร้างความประทับใจให้กับวัยรุ่นชาว X จำนวนมาก เพราะมันติด 10x บ่อยมากๆเลย และสำหรับแก่นของเรื่องก็จะเน้นไปที่คล้ายๆกับหนังแฟนตาซีนิยายแฟนตาซีเรื่องอื่นๆเน้นเลย ก็คือเรื่องของความสามัคคี เรื่องของการต่อสู้เพื่อความไม่เท่าเทียม การต่อสู้เพื่อความเท่าเทียม แล้วก็จะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือแบ่งปัน เรื่องที่ 3 จะเป็นละครนะคะทุกคน เป็นเรื่องที่มีชื่อว่า The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องของผู้หญิง 5 คนที่เกิดวันเดือนปีเดียวกัน แต่ละคนจะมีความสามารถพิเศษที่มีเซนส์แตกต่างกันออกไป ก็คือมีสัมผัสที่ 6 นั่นเอง เรื่องสื่อรักสัมผัสหัวใจเนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่าง เวทมนต์แบบตะวันตกกับความเชื่อไสยศาสตร์แบบไทยออกมาได้อย่างดี ดูผิวเผินและนางเอกทั้ง 5 คนของเราเนี่ยจะมีพลังพิเศษกันคนละอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย เขามีพลังพิเศษกันบางคนมีถึง 2 อย่างด้วยซ้ำไป ถ้าเพื่อนๆเคยอ่านเกี่ยวกับเรื่องอำนาจจิตของแม่มด หรือพลังพิเศษของแม่มด ก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าสาวๆหลายคนเนี่ยมีพลังพิเศษมากถึง 2 อย่าง อย่างเช่น สุคนธรสที่มีทั้งจมูกทิพย์และความสามารถในเรื่องของการเข้าทรง ยานินที่มีความสามารถในเรื่องของการหยั่งรู้อนาคตและความสามารถในเรื่องของการถอดจิตสำหรับจุดเด่นของละครเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของเป้าหมายของตัวละคร จริงอยู่ที่เป้าหมายหลักของตัวละครเนี่ยจะเน้นไปที่การหาเงินเข้าบริษัท Sixth Sense แต่เนื่องด้วยปมหลังและเรื่องราวในอดีตของแต่ละคนสาวๆแต่ละคนที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นตามมาที่แตกต่างกัน ซึ่งจะนำไปสู่เป้าหมายของแต่ละคนที่แตกต่างกัน ซึ่งทำให้ เรื่องราวเนี่ยมันสนุกมากขึ้น อย่างเช่นเนตรสีตางที่มีพี่ชายที่เข้มงวดเกินไป เป้าหมายของเธอก็อาจจะเป็นเรื่องของการพิสูจน์ตัวเอง เพื่อที่จะทำให้พี่ชายเนี่ยเห็นว่าเธอเนี่ยดูแลตัวเองได้ กันนาและกรกำพาที่มีฐานะที่แตกต่างกันมาก เธอจึงมักทะเลาะกันให้เห็นอยู่บ่อยๆจุดเด่นในเรื่องที่2น่าจะเป็นเรื่องของเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวละครต่างๆ เอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็มีส่วนที่สร้างให้เกิดความสนุกเพิ่มมากขึ้น เช่นยานินที่มักจะชอบเปิดไพ่ทำนายดวงและแต่งตัวสไตล์โบฮีเมียน สุคนธารสที่เติบโตมากับหลวงปู่และหลวงลุงจึงเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ไสขาวมาบ้าง ไสขาวก็คือไสยศาสตร์ขาวซึ่งจะตรงข้ามกับไสยศาสตร์มืดนั่นเอง ชอบแต่งตัวแนวเท่ๆทำให้ทุกคนจำได้ เอกลักษณ์เฉพาะตัวเหล่านี้ได้นำมาผสมกับปมหลังภูมิหลังของตัวละครแต่ละตัว จึงนำมาสู่เป้าหมายใหม่ๆ ที่ตัวละครแต่ละตัวจะต้องประสบพบเจอการที่ยานินมีจิตสัมผัสและญาณหยั่งรู้จึงต้องเข้าไปพัวพันกับติง และผีคุณหลวงคุณตาของติง ส่วนสุคนธรสก็ต้องเข้าไปพัวพันกับลูกชายของเจ้าของตลาดเพราะเธอมีความรู้มากในเรื่องของพระเครื่อง สาวๆ The Sixth Sense ขึ้นชื่อเรื่องการช่วยเหลือทั้งผีและคน การช่วยคนเป็นสิ่งที่พวกเธอชอบ แต่การช่วยผีเป็นสิ่งที่พวกเธอไม่ค่อยอยากจะช่วยเท่าไหร่ ต่อไปมาพูดถึงธีมหลักของละครเรื่องนี้กันดีกว่า ธีมหลักของละครเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของการที่ความดีชนะความชั่ว สายขาวย่อมชนะสายดำ ธรรมะย่อมชนะอธรรม สอนให้เราคิดดีทำดีพูดดี แต่ก็แฝงไปด้วยความคิดที่ว่ากว่าความดีจะเอาชนะความชั่วได้เนี่ย ความชั่วก็เล่นงานความดีซะจนสะบักสะบอมอยู่เหมือนกัน เหมือนแฝงไปด้วยคติที่ว่าการทำความดีจะต้องใช้ความอดทนมากนั่นเอง เรื่องต่อไปเรื่องที่ 4 เป็นการ์ตูน เป็นหนังการ์ตูนเรื่องปราสาทเวทมนต์ของพ่อมดฮาวนะคะ ปราสาทเวทมนต์ของพ่อมดฮาวเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับทายาทร้านขายหมวกคนหนึ่งที่ชื่อโซฟี เธอเนี่ยถูกแม่มดแห่งทุ่งร้างสาปให้กลายเป็นหญิงชรา แล้วเธอก็ต้องออกเดินทางผจญภัยไปต่างๆ และเธอก็ได้พบกับเพื่อนร่วมทางมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือพ่อมดฮาว เพราะเธอเนี่ยได้เดินทางเข้าไปยังปราสาทเวทมนต์ของพ่อมดฮาวและได้ขอพักอาศัยอยู่ด้วยนั่นเอง เมื่อลองวิเคราะห์ดูก็พบว่านักเขียนเนี่ยมีจินตนาการที่ล้ำลึกที่สามารถนำเอาความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องแม่มดมาดัดแปลงสร้างเป็นการ์ตูนให้ออกมาสนุกสนานได้ ด้วยความที่เป็นการ์ตูนจึงสามารถแหกกฎธรรมชาติในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้สำหรับเรื่องของการแปลงร่าง การแปลงร่างของพ่อมดฮาวเนี่ยเป็นการแปลงร่างแล้วก็ร่างกายก็กลายเป็นสัตว์เป็นนกอย่างที่ใจต้องการเลย มันจะต่างกับความเชื่อของแม่มดตรงที่ การที่เราจะแปลงร่างเนี่ยสามารถแปลงร่างได้ในขณะที่ถอดกายทิพย์ ความสามารถนี้ในทางเวทมนต์เขาเรียกกันว่า shape shifting หรือ transformation แต่ว่าอันนี้เป็นการ์ตูนที่คาดหวังความเกินจินตนาการ เหนือจินตนาการ ก็เลยถูกสร้างให้พ่อมดฮาวเนี่ยสามารถแปลงร่างในขณะตื่นได้เลย และก็มีปีกมีขนงอกออกมาตามลำตัว มาต่อกันเรื่องที่ 5 เป็นซีรีส์ใน Netflix ที่ชื่อเรื่องว่า Fate the Winx Saga Fate the Winx Saga เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ตกลงเข้ามาเรียนในโรงเรียนเวทมนต์ในโลกคู่ขนาน โดยปกปิดเรื่องนี้กับทางบ้านเอาไว้ ก่อนที่เธอจะมาเรียนเนี่ยเธอค้นพบว่าเธอมีความสามารถพิเศษที่สามารถดึงไฟออกมาจากตัวได้ ในเวลาที่เธอโกรธหรือเสียใจ ครูใหญ่ดาวนี่ของโรงเรียนเนี่ยสัญญากับเธอว่าจะสอนให้เธอควบคุมพลังให้ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผสมผสานเวทมนต์ของตะวันตกกับโรงเรียนแนว high school ไว้ได้อย่างลงตัว ถึงจะเป็นโลกคู่ขนานที่มีเวทมนต์ก็สามารถใช้โทรศัพท์วิดีโอคอลกันได้ เรียกได้ว่าเป็นการประยุกต์ใช้เวทมนต์เข้ากับความทันสมัยในเทคโนโลยีในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีสำหรับเรื่องราวในเรื่องนี้จะเน้นไปที่ แม่มด fairy และ ซึ่งแม่มด fairy เนี่ยก็คือแม่มดที่ใช้พลังแบบ fairy และก็จะเน้นไปที่แม่มดเลือด มนุษย์หมาป่าบ้างประปรายธีมหลักจะเน้นไปถึงเรื่องของมิตรภาพ การเปิดเผยความลับ และการกอบกู้บางอย่างไปพร้อมๆกันมาต่อกันที่เรื่องที่ 6 กันเลยดีกว่านะ เรื่องที่ 6 เนี่ยเมื่อพูดชื่อแล้วคงไม่มีใครที่ไม่รู้จัก ก็คือเรื่อง Harry Potter นั่นเองสำหรับเรื่อง Harry Potter เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยทีเดียว เพราะเรื่องนี้เนี่ยคุณนักเขียนอย่าง J.K. Rowling เนี่ยเธอเนี่ยได้สร้างโลกเวทมนต์ที่เหมือนจริงขึ้นมามากเลยทีเดียว ต้องยอมรับก่อนเลยว่าแฮร์รี่เนี่ยเป็นหนังเวทมนต์เรื่องแรก ๆ ที่ทำให้คนเนี่ยเปิดใจยอมรับเวทมนต์มองพ่อมดแม่มดในแง่ดีมากขึ้น Harry Potter เป็นเรื่องที่หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างถูกจัดวางได้อย่างลงตัว เรื่องราวหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นอย่างสมจริง จนคิดว่ามันเกิดขึ้นจริงๆเพราะคุณนักเขียนเนี่ยหยิบจับเอาเรื่องราวรอบตัวมาเสริมสร้างจินตนาการให้เกิด เรื่องราวขึ้นทำให้เรื่องราวเนี่ยกลมกล่อมมากขึ้น และถ้าเราจะพูดว่าในโลกนี้ไม่มีเวทมนต์แบบ100%เชื่อ100%ว่ามันไม่มีเวทมนต์ก็คงไม่ถูก แต่เรื่องนี้ไม่เพียงทำให้เชื่อว่ามีเวทมนต์แต่ทำให้เราเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องจริงอีกด้วยนัทเนี่ยแอบคิดว่าเฮอร์ไมโอนี่แฮร์รี่และรอนเนี่ยมีอยู่จริงๆ เชื่อว่าหนังเรื่องนี้ต่อเติมจินตนาการให้กับเด็กๆหลาย ๆ คน และนัทเชื่อว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเหมาะกับคำคมที่ว่าก่อนที่อะไรอะไรจะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันล้วนอยู่ในจินตนาการของใครบางคนขึ้นมาแล้ว จากคำคมนี้เองทำให้นัทคิดว่าสิ่งที่เป็นเวทมนต์สามารถเกิดขึ้นจริง ๆ ได้ เพราะเวทมนต์เกิดขึ้นในจินตนาการของใครหลาย ๆ คนนั่นเอง เอาล่ะทุกคนตอนนี้เดินทางมาถึงเรื่องที่8เอ้ยเรื่องที่ 7 กันแล้ว ก็คือเรื่องแม่มดน้อยโอมเพียงแม่มดน้อยสู้ตาย โอมเพียงแม่มดน้อยสู้ตายเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เธอชอบศิลปะ เธอเนี่ยได้บังเอิญเข้าไปเรียนในโรงเรียนเวทมนต์ทำให้เกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นมากมาย เอาล่ะเรื่องนี้ถึงจะเป็นเรื่องแนวเดียวเรื่องแนวเวทมนต์เหมือนกับแฮร์รี่ แต่ก็ทำได้แบบฉีกออกไป แต่ก็ยังคงหลงเหลือกลิ่นอายความเป็นแฮร์รี่เล็กๆ เพราะยังมี พวกโรงเรียนเวทมนต์มีศาสตร์การปรุงยา การฝึกขี่ไม้กวาดเพื่อบินนัทคิดว่าเรื่องเหล่านี้ยังไงยังไงก็ต้องมีอยู่ในนิยายแฟนตาซี ไม่ใช่เรื่องเสียหายที่ต้องมีเหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องที่ซ้ำซากเลย เพราะว่าการเล่าเรื่องต่างๆ ภูมิหลังของตัวละคร และเรื่องอื่นๆ ก็แตกต่างกันออกไปนัทยังคงสนุกกับการดูพ่อมดแม่มดฝึกบิน ฝึกปรุงยา และก็ฝึกทำในสิ่งต่างๆ ในโรงเรียนเวทมนต์ เพราะมันเป็นวิถีของพวกเขา แต่เรื่องราวส่วนประกอบอื่นๆ ก็ต้องแตกต่างกันออกไป มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อดูก็สามารถรู้ได้ว่าเป็นเรื่องไหน สำหรับธีมหลักของแม่มดน้อยสู้ตายก็จะเป็นในเรื่องของมิตรภาพ ความกล้าหาญ ความเสียสละ และการรู้จักประมาณตน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการวิเคราะห์นิยายแฟนตาซีทั้ง 7 เรื่อง ต่อไปจะเป็นการพูดถึงสิ่งที่ทั้ง 7 เรื่องนี้มีร่วมกันนะ เรื่องแรกเลยที่นิยายแฟนตาซีเหล่านี้มีร่วมกันก็คือ เรื่องของการมีพลังพิเศษ และมีพลังเวทเป็นองค์ประกอบหลัก เรื่องต่อไปเรื่องราวเนี่ยก็จะนำเสนอในเรื่องของ ธีมหลักก็คือมิตรภาพ ความกล้าหาญ ความเสียสละ และการต่อสู้เพื่อ ผดุงความยุติธรรม เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของการสร้างตัวละครให้มีมิติ หรือมีความไม่สมบูรณ์แบบ ตัวละครเนี่ยมีความเป็นมนุษย์ทั้งๆที่เป็นแม่มดหรือพ่อมดก็ตามนัทคิดว่านิยายแฟนตาซีส่วนใหญ่จะมีจุดร่วมที่เหมือนกันอยู่ตรงนี้นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ให้กับผู้แต่งนิยายแฟนตาซีและผู้อ่านทั่วไปที่สนใจเรื่องพวกนี้ สุดท้ายนี้นะก็อยากจะขอฝากหนังสือโลกแฟนตาซีตัวช่วยดีๆสำหรับนักเขียนและนักอ่านนิยายแฟนตาซีด้วยนะคะ โดยลิงก์จะอยู่ในdescription ด้านล่างเลยนะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่ทุกคนฟังคลิปจบแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนกันไหม หรือมีตรงไหนที่นัทยังพูดไม่เคลียร์หรือเปล่า ถ้ามีก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้เลยนะ หรือถ้ามีคำติชมอย่างไรก็สามารถเม้นบอกกันได้เลยนะ